ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม YULGANG GLOBAL กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาสัตว์เลี้ยงหมาป่าหิมะ สัตว์เลี้ยงสาย support ที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆในทีมเก่งขึ้นได้ โหดขึ้นด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีหากันนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights ทู Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย อยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ในการที่เราจะหาหมาป่าหิมะมานะครับ เราต้องมีไอเทมที่ใช้ในการเรียกเขามาก่อน ไอเทมที่ต้องใช้ก็คือกระต่ายหิมะทะเลเหนือ ซึ่งเจ้าไอเทมชิ้นนี้นะครับเราจะได้รับจากความสำเร็จสุดยอดนักตีห้าความสำเร็จสุดยอดนักตีห้าคืออะไร นั่นก็คือเขาจะให้เราตีบวกแล้วประสบความสำเร็จในความสำเร็จตรงนี้นะครับอ่าหรือกดมาที่โปรไฟล์นะ ก็จะอยู่หน้าเมนูนี้นั่นเอง จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมา ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆไม่มีสุดยอดนักตีห้าเพื่อนๆอาจจะตีบวกตัวละครยังไม่เยอะพอนะครับ คือเราต้องตีบวกหกทั้งตัวให้ได้ก่อน เพื่อสำเร็จสุดยอดนักตีบวกสี่จากนั้นถึงจะขึ้นห้ามาแบบนี้นะครับ และในการที่เราจะสำเร็จสุดยอดนักตีห้าเราต้องทำการตีบวกทั้งตัวเนี่ยให้ขึ้นบวกเจ็ดนะครับ ในการตีบวกก็เข้ามาที่ตีบวก เลือกในส่วนของการอัพ ตอนนี้อุปกรณ์ของผมนะครับมีบวกแปด หนึ่งชิ้น บวกเจ็ด สองชิ้น และบวกหกอีกสามชิ้น ก็คือตอนนี้ภารกิจยังไม่สำเร็จ เพราะเราบวกเจ็ดไม่ได้ทั้งตัวแน่นอนว่าในการตีบวกก็ต้องใช้หินตีบวกขั้นต้น และก็หินตีบวกขั้นกลาง ซึ่งหินพวกนี้นะครับเขาก็จะมี dungeon ขัดเกลารายวันให้เราไปหาอยู่แล้ว และนอกจากนี้หินตีบวกพวกนี้เราก็จะหาได้จากตามช่วงกิจกรรมเป็นพวกโบนัส อย่างรางวัลเข้าใช้งาน สะสมค่า active ถึง ประลองเพื่อครองโลกในสถานที่ฝึกฝนนะครับ หรือจะเป็นพวกแพ็กเกจการเติมเงิน แล้วก็เราก็จะได้จากกล่องพวกนี้ด้วยนะครับ ก็มีโอกาสที่เราจะได้รับ แต่กล่องพวกนี้เราต้องใช้กุญแจนอกเหนือไปกว่านั้นเราสามารถซื้อได้จากร้านค้า จะอยู่ในหัวข้อร้านค้าอัปเกรดนะครับ ทั้งหินตีบวกขั้นต้น และหินตีบวกขั้นกลาง ซื้อได้ไม่จำกัดจำนวนเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเรามีตำแหน่งทองมากน้อยขนาดไหน แต่แน่นอนนะครับ เราก็จะซื้อสักหน่อยนึงก่อนนะครับ สักสิบสองเม็ดอืมกดซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราทำการตีบวกกัน เพราะว่าผมมีขั้นต้นอยู่แล้ว ในการตีบวกเนี่ยก็จะมีโอกาสการสำเร็จเป็นเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ ยิ่งบวกสูง เปอร์เซ็นต์ก็จะยิ่งลดลงไปนะครับ อัตราความสำเร็จก็จะน้อยลง แต่เขาก็จะมีการันตีให้เรานะครับ ถ้าในกรณีที่ดวงเกลือจัดๆ อย่างถ้าผมจะตีบวกหกขึ้นบวกเจ็ด ถ้าแตกแบบรัวๆนะจะสำเร็จครั้งที่เจ็ดแบบแน่นอนนะครับ แต่ถ้าผมจะตีอุปกรณ์บวกเจ็ดขึ้นบวกแปดก็ต้องตีแปดครั้งนะครับ ถึงจะสำเร็จแบบแน่นอน และถ้าตีจากอุปกรณ์บวกแปดไปบวกเก้าก็ต้องตีถึงสิบครั้งนะครับ อันนี้คือดวงเกลือจัดๆแต่ถ้าดวงไม่เกลือก็กดไป อือหือ แตกนะครับ อันนี้ผมกดมาครั้งที่สามแล้วนะ กดไปอีก อือหือ กดไปอีก โอ้โห เกิน นี่แหละนะโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย <laughs> ดีเหมือนตีฟรีนะครับการที่จะได้หมาหิมะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะใช้ตำลึงทองเยอะมากๆนะครับโอเค ก็ตีขึ้นแล้วนะครับบวกเจ็ดการันตีเลยสินะ การันตีเลยสินะอือหือยังไม่ติดเลยนะครับขาดบวกเจ็ด สองชิ้นซื้อมาอีกหกเม็ดกดไปอีกหนึ่งทีโอเคเหลือรองเท้ากดไปอีกอือหือยังนะครับยังไม่ติด งั้นเดี๋ยวต้องซื้ออีกสามเม็ด อีกหนึ่งร้อยห้าสิบ กดไปโอเคเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็บวกเจ็ดทั้งตัวเป็นที่เรียบร้อยปลดล็อกฟังก์ชันตรงนี้ด้วยนะครับก็ได้เลือดลมกับพลังป้องกันเพิ่มมากขึ้นแต่ตำลึงทองเนี่ยลดไปเยอะมากๆอย่างที่เห็นเลยนะครับตีติดยากเกินและในการที่เราตีบวกให้ขึ้นบวกแปดเนี่ยก็จะได้ status พิเศษอย่างอาวุธก็จะได้เป็นพลังโจมตีนะครับอย่างชุดก็จะได้เป็นพลังป้องกันอย่างสร้อยก็จะได้เป็นคีถ้าเป็นบวกสิบสองก็จะได้ option พิเศษเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับอาวุธก็จะได้พลังโจมตีกับแม่นยำบวกสิบห้าก็จะได้ option พิเศษไปอีกทุกชิ้นจะเหมือนกันหมดนะครับบวกแปดบวกสิบสองและบวกสิบห้า สาม op พิเศษเพิ่มเติมนะครับถ้าอยากโหดเนี่ยก็ควรจะต้องตีบวกสิบห้าทุกชิ้นนะครับตัวละครของเพื่อนๆก็จะโหดมากๆนะครับพลังก็จะไปค่อนข้างไวแต่การตีบวกอย่างที่เห็นนะครับไม่ใช่ง่ายแต่ตอนนี้ผมตีบวกเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามารับไอเทมที่ใช้ในการเรียกหมาป่าหิมะก็จะเป็นกระต่ายหิมะทะเลเหนือนะครับเดี๋ยวกดรับมาเลยแล้วกันเนาะ จากนั้นก็กดเข้ามาที่สัตว์เลี้ยงนะครับได้ทำการเรียกนะครับผมว้าวได้มาแล้วหมาป่าหิมะกด up level สักหน่อยนึงกด up level ไปอีกอย่าอีกพี่ไม่พอแล้วครับเดี๋ยวต้องไปหาเพิ่มเติมมาอีกนะครับเนี่ยความสามารถของสัตว์เลี้ยงหมาป่าหิมะมีอะไรบ้างดียังไงก็ดูที่ skill ท่าไม้ตายของเขาก่อนนะครับ skill นี้ก็จะสร้าง damage แก่เป้าหมายรอบๆสามครั้งและทุกครั้งสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามถูกยึดได้ซึ่งก็คือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับเวลายังถูกซ้อนทับกันได้อีกด้วยนะครับส่วนถ้าเป็น skill ธรรมดาที่เราไม่ต้องกดใช้งานนะครับมาดูที่ skill แรก skill นี้จะมีผลฟื้นฟูค่าความโกรธให้เพื่อนๆรอบๆการเก็บค่าความโกรธเนี่ยก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ skill ที่สองผลของ skill นี้ก็จะสุ่ม reset cooldown skill ของเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สองจุดห้า วิด้วยกัน skill ของเราก็จะสามารถปล่อยได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับส่วน skill ที่สามผลของ skill นี้ก็จะสามารถช่วยฟื้นฟูค่าความโกรธของเพื่อนๆรอบๆได้ถึงสี่สิบสามหน่วยก็เหมือน skill แรกเลยครับเด่นๆของตัวละครหมาป่าหิมะก็คือค่าความโกรธก็จะมาได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองและก็ลด cooldown ของ skill รวมถึงถ้าไม่ตายยังตึงได้อีกต่างหากนะครับอัพดาวนะครับถ้าเป็นไปได้นะผมแนะนำให้เอามาใช้งานได้เลยนะครับยังไงก็คุ้มอ่ะไปลองทดสอบเอาไปลงสู้หน่อยดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงเอาคนนี้แล้วกันนะครับพลังไม่ต่างกันมากจัดไปว่าแต่ผมเปลี่ยน skill ยัง <laughs> โอเค skill มาอยู่นะครับ จึงเปิดปรับโจมตีไปก่อน ชึบชึบ ใส่ skill บอย ดีด ดึม ชึบ ยิงไปไม่พัก แล้วก็ห้ามทักตายไปซะ นี่แหละหมาป่าหิมะสำหรับ part นี้ประมาณนี้นะครับก็มาแนะนำวิธีการหาหมาป่าหิมะหนึ่งสัตว์เลี้ยงสีส้มที่ค่อนข้างโหดถ้ามีก็จะช่วย support ทีมได้เยอะเลยนะครับและอย่างตัวนี้จะมีประโยชน์มากในการที่เราจะเอาไปตีบอสโลกเพราะจะทำให้ค่าความโกรธของเราเนี่ยเด้งได้ไวยังไงก็อย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับสำหรับ part นี้ถ้าถูกใจเพื่อนๆก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย